สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ ที่ YouTube Channel วรทิพย์แทรกเตอร์เนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพามาชมรถแทรกเตอร์เข้าใหม่กันบ้างนะ อัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ หนูมาพร้อม L4018 ตัว DT ขนาด 40 แรงม้านะคะสำหรับตัวนี้นะคะขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ 4WD นะ เครื่องยนต์รุ่น D1803 นะคะ แบบเครื่องยนต์เป็นดีเซล 3 สูบตั้ง Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรกระบอกสูบตัวนี้อยู่ที่ 1,826 ซีซีนะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 40 แรงม้า จดทะเบียนปีพ.ศ. 2562 นะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลย เปิดตรงที่พักเท้าให้ชมนะคะ ก็ที่พักเท้าตามนี้เลยนะคะ จดทะเบียนปีพ.ศ. 2562 มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปชมหน้าไมค์กันอีกทีนะคะ ตอนนี้หน้าไมค์น่าจะอยู่ที่ประมาณ 630 ชั่วโมงการทำงานนะคะ เดี๋ยวพาซูมหน้าไมค์กันเนาะ นี้เปิดให้ดูนะคะ 630 ชั่วโมงการทำงาน แล้วก็ตัวนี้นะคะ เกียร์นะคะ เกียร์หลักเป็นเกียร์ Constant Mate นะ จำนวนเกียร์ก็ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง เกียร์เปลี่ยนทิศทางนะคะ เป็นเกียร์ Synchro Shuttle นะคะ เปลี่ยนโดยไม่ต้องหยุดรถเลย สำหรับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มาพร้อมใบมีดดันดินหน้าของใหม่เดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชมตามนี้เลยใบมีดดันดินหน้าใส่ให้เป็นของใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ด้านหลังเดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชมตามนี้เช่นกันค่ะ RX 165 ตาช้างนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานเหมือนกันนะคะ โรตารี่มือ2นะ ในส่วนของใบมีดดันดินหน้าเป็นของใหม่มือหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็ราคานะคะเดี๋ยวหนูแจ้งราคาเลยอยู่ที่ 400,000 บาทถ้วนนะคะ 400,000 บาทถ้วนเลย ได้ไปอุปกรณ์ 2 ชิ้น อุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าของใหม่ อุปกรณ์ด้านหลังเป็นโรตารี่ตาช้างเนาะ 400,000 บาทถ้วนนะคะ ราคานี้รวมส่งฟรีทั่วไทยไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะ เหนือใต้ออกตกทางร้านเราส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านพี่ๆเลย 400,000 บาทราคาพูดคุยต่อรองกันได้ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ ID Line ตามนี้เลยเนาะ 087-573-4727 ID Line น้ำตาล 2611 นะคะ ทักทายกันมาได้ตลอดเลยนะ อยากได้รูปคลิปวิดีโอเพิ่มเติมก็ทักมาที่ ID Line นี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เปิดทุกวันเลยนะคะ 365 วันนะคะ ไม่หยุดมาเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ เดินทางมาชมสินค้ากันได้ทุกวันเลย ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่หนูแจ้งเลยเนาะ พี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาก็สามารถที่จะโอนมัดจำมาจองกันได้นะคะ 1-2 หมื่นค่ะ ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้า ฝากไว้ด้วยนะ ตัวนี้ 40 แรงม้าจากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์สภาพพร้อมใช้งานนะคะ อุปกรณ์สวยๆ 2 ชิ้นเลย ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติม อยากจะได้เป็นผานบุกเบิกผานพรวนก็เดี๋ยวทักมาพูดคุยหลังไมค์กันได้เนาะ อันนี้เราก็เกาะให้เป็นแบบพื้นฐานไปก่อนนะคะ ใบมีดดันดินหน้าโรตารี่หลังอะไรประมาณนี้เนาะให้ชมนะคะ ปีน้อยนะคะ จดทะเบียนปี 62 เท่านั้น แล้วก็ด้านหลังให้ชมนะคะ PTO นี่ PTO ยังไม่ได้เปิดใช้เลยนะ ยังไม่ได้เปิดใช้ PTO เลยนะคะ ระบบ PTO ใช้งานได้ตามปกติแน่นอน แล้วก็ในส่วนของระบบไฮดรอลิกยกขึ้นลงด้านหลังก็ใช้งานได้ตามปกติแน่นอนเนาะ เดี๋ยวหนูให้ชมประมาณนี้ละกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องนี้เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันนะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ